สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เหมยฟ้าจะพาเพื่อนๆ ทุกคนไปดูว่าการลงทุนแบบไหนที่เหมาะกับวัยของเราไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ หรือมือโปรเราจะเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับช่วงชีวิต และเป้าหมายทางการเงินของเราค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการลงทุนมีสามระดับความเสี่ยงค่ะระดับที่หนึ่ง เสี่ยงต่ำ หรือเรียกว่า low risk ผลตอบแทนอาจไม่มาก แต่ปลอดภัยเช่นฝากประจำ พันธบัตรรัฐบาลระดับที่สอง ความเสี่ยงปานกลาง เรียกว่า medium risk ผลตอบแทนสมดุล ความเสี่ยงที่คนส่วนใหญ่รับได้ เช่น กองทุนรวมหุ้นพื้นฐานดีระดับที่สามความเสี่ยงสูงเรียกว่า High Risk โอกาสกำไรเยอะ แต่เสี่ยงขาดทุนสูงเช่น หุ้นเก็งกำไรคริปโต Forex ซึ่งแต่ละช่วงวัย ก็เหมาะกับสไตล์การลงทุนที่ต่างกันนะคะ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ถ้าเราอายุอยู่ในช่วง ยี่สิบ ปี ถึงอายุ สามสิบ ปี คือช่วงที่มีพลังหาเงินได้อีกนานเราควรกล้ารับความเสี่ยงเพื่อโอกาสการได้รับผลตอบแทนที่ดี กองทุนของเราเติบโตขึ้นจำนวนของเงินในกองทุนของเราจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ แนะนำให้ลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีในสัดส่วนการลงทุนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนรวมผสมตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำหรือคริปโตในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออมเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินประมาณ สาม เท่า ถึง หก เท่าของรายจ่ายประจำเดือน เพราะมีข้อดีเวลาเรามีความจำเป็นเร่งด่วนเช่น เกิดเจ็บป่วยและทำงานไม่ได้หรือบริษัทขาดทุน ปลดพนักงานเมื่อเราพลาดได้เราก็มีทุนสำรองสำหรับการปรับตัว มีเวลาฟื้นค่ะ เพื่อความไม่ประมาทเราควรศึกษาการลงทุนอย่างละเอียด และอย่าเสี่ยงอย่างไม่จำเป็น ในช่วงวัย สามสิบถึงสี่สิบห้า ปี ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของชีวิต เพราะหลายคนต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถรวมถึงค่าเลี้ยงดูและค่าเล่าเรียนของบุตรหลาน นั่นหมายความว่า ความมั่นคงทางการเงินของครอบครัวต้องได้รับความสำคัญสูงสุด การวางแผนและจัดสรรเงินลงทุน จึงควรเน้นทั้งความปลอดภัยและการสร้างรายได้สม่ำเสมอ ควบคู่ไปกับโอกาสในการเพิ่มพูนมูลค่าในระยะยาว เพื่อให้ครอบครัวสามารถก้าวข้ามช่วงเวลานี้ไปได้อย่างมั่นคง และมีอนาคตที่ดีขึ้น การลงทุนที่เหมาะสมสำหรับคนวัยนี้ ควรกระจายความเสี่ยงและสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงกับการเติบโต เริ่มจากการลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ในสัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยลดความผันผวนและรักษาเงินต้นให้ปลอดภัย ต่อด้วยการลงทุนในหุ้นที่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ รวมถึงหุ้นพื้นฐานดีในสัดส่วนรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้พอร์ตมีโอกาสเติบโตในระยะยาว ขณะเดียวกันควรจัดสรรเงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า ซึ่งช่วยสร้างกระแสรายได้แบบ Passive Income ได้อย่างมั่นคง ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ควรแบ่งไว้ลงทุนในทองคำและสินทรัพย์ปลอดภัยอื่นๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน การวางแผนในลักษณะนี้มีข้อดีหลายประการ เพราะนอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงในระยะสั้นแล้ว ยังเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินของครอบครัวในระยะยาวด้วย และที่สำคัญยังเปิดโอกาสให้เงินลงทุนเติบโตอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไป ผลตอบแทนจากสินทรัพย์ต่างๆ จะช่วยสร้างรายได้ประจำ โดยไม่ต้องพึ่งพาแรงงานของตัวเองมากนัก หรือที่เรียกว่า Passive Income ซึ่งจะเป็นรากฐานที่มั่นคงให้ครอบครัวสามารถวางแผนอนาคต เช่น การศึกษาของลูกหลาน หรือการเกษียณอย่างมีอิสระภาพทางการเงินได้ในอนาคต สำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง สี่สิบห้า ถึง หกสิบ ปี ซึ่งใกล้เข้าสู่ช่วงเกษียณอายุ การวางแผนการเงินควรมุ่งเน้นไปที่การป้องกันความเสี่ยงเป็นหลัก เพราะช่วงชีวิตหลังเกษียณจะต้องพึ่งพาเงินออม และผลตอบแทนจากการลงทุนเป็นรายได้หลัก ดังนั้นการรักษาเงินต้น จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องรักษาไว้ ไม่ควรเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความผันผวนสูง แผนการลงทุนที่แนะนำคือ การกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่มั่นคง โดยจัดสรรเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่พันธบัตรรัฐบาลและเงินฝากประจำ ซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ แม้อัตราผลตอบแทนอาจไม่สูงมาก แต่ก็เน้นความมั่นคงและช่วยคุ้มครองเงินต้นได้ดี ในขณะเดียวกันควรจัดสรรเงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุนรวมตลาดเงิน ซึ่งมีสภาพคล่องสูงและความเสี่ยงต่ำ สามารถใช้เป็นเงินสำรองเพื่อรองรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือนำมาหมุนเวียนใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ลงทุนในหุ้นปันผล และอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้ประจำ เช่น คอนโดปล่อยเช่า หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ อาร์ อี ไอ ที เอส เพื่อเพิ่มช่องทางการสร้างกระแสเงินสดให้ต่อเนื่อง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรายได้เสริมในช่วงวัยเกษียณ โดยไม่ต้องลงแรงหรือบริหารจัดการมากนัก สุดท้ายควรจัดพอร์ตลงทุนทองคำในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกระจายความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อ หรือวิกฤตเศรษฐกิจระยะยาว ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ช่วยรักษามูลค่าเงินลงทุนในระยะยาวได้ดี การวางแผนการลงทุนแบบนี้เน้นความมั่นคง รายรับที่ชัดเจน และช่วยให้มีแหล่งรายได้หลังเกษียณอย่างมั่นใจ ตอบโจทย์เป้าหมายการใช้ชีวิตในวัยเกษียณที่ต้องการความสงบสุขทางการเงิน และความมั่นคงในอนาคต การลงทุนที่ดีเริ่มต้นจากการศึกษาข้อมูลให้รอบด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของสินทรัพย์ที่เราสนใจ เช่น หุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ทองคำแต่ละแบบมีความเสี่ยง และผลตอบแทนแตกต่างกัน เราควรเรียนรู้ทำความเข้าใจข้อดี ข้อเสียและแนวโน้มในอนาคต รวมถึงติดตามข่าวสารเศรษฐกิจ และปัจจัยต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อการลงทุนของเรา เพื่อช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และลดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นค่ะ อีกสิ่งสำคัญคือการปรับพอร์ตลงทุนอย่างน้อยปีละครั้ง หรือเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญในชีวิต เช่น เปลี่ยนงานมีลูกหรือวางแผนเกษียณ เพราะแต่ละช่วงชีวิตความต้องการและความเสี่ยงที่เรารับได้จะเปลี่ยนไป การปรับพอร์ตช่วยให้เรายังเดินตามเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ติดกับสินทรัพย์ที่อาจไม่ตอบโจทย์อีกต่อไป รวมถึงช่วยกระจายความเสี่ยงในสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนด้วยค่ะ สุดท้ายอย่าลืมแบ่งเงินลงทุนตามเป้าหมายชีวิต และระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ เพราะการลงทุนไม่มีสูตรสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกคน เราควรเข้าใจตัวเองก่อนว่าต้องการอะไรในระยะสั้น ระยะกลางหรือระยะยาวเช่น เก็บเงินซื้อบ้านส่งลูกเรียนหรือเกษียณอายุ จากนั้นเลือกสินทรัพย์ และแผนการลงทุนที่เหมาะสม อย่าลงทุนตามกระแส หรือตามคนอื่นโดยไม่วางแผน เพราะเป้าหมายและความเสี่ยงของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆทุกคนในการทำความเข้าใจ และเลือกแนวทางการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นออมเงิน การลงทุนในหุ้น หรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ ขอเพียงทุกคนมีความรู้พื้นฐาน และค่อยๆ ศึกษาเพิ่มเติมไปทีละขั้น เชื่อว่าทุกคนจะสามารถวางแผนการเงินให้มั่นคง และเติบโตได้ตามเป้าหมายค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการเงินที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ รวมถึงกด Subscribe ติดตามช่องของเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราตั้งใจทำมาแบ่งปันกันทุกคลิปเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย